สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอัยมี่ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันเดือนปีทางจันทรคติกัน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูการนับวันเดือนปีทางจันทรคติกัน การนับวันเดือนปีทางจันทรคติจะเป็นการอาศัยตำแหน่งของดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับช่วงเวลาโดยการยึดการโคจรของดวงจันทร์รอบโลก ซึ่งเมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลก จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม วันทางจันทรคติจะเรียกว่าวันขึ้นวันแรม วันข้างขึ้นจะเริ่มนับตั้งแต่ขึ้นหนึ่งค่ำจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ เด็กๆเห็นภาพไหมคะลูก นี่คือภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ในวันข้างขึ้น คืนข้างขึ้นดวงจันทร์จะค่อยๆโตขึ้นจนแสงสว่างเต็มดวง เราจะเรียกว่าคืนดวงเพ็ญ ต่อไปวันข้างแรม เราจะเริ่มนับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำจนถึงแรมสิบห้าค่ำ คืนข้างแรม ดวงจันทร์จะค่อยๆแหว่งเป็นรูปเสี้ยวเล็กลงเล็กลงจนมืดไปทั้งดวง เราจะเรียกว่าคืนเดือนมืด เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์จนครบรอบนั้นเป็นช่วงเวลาหนึ่งเดือน จำนวนวันในเดือนทางจันทรคติแตกต่างจากสุริยคติก็คือ จะมีเดือนคี่และก็เดือนคู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเดือนคี่และก็เดือนคู่มีเดือนอะไรบ้าง เดือนคี่ได้แก่เดือนหนึ่ง เดือนสาม เดือนห้า เดือนเจ็ด เดือนเก้า และเดือนสิบเอ็ด ซึ่งจะมีวันทั้งหมด ยี่สิบเก้า วัน ต่อไปเดือนคู่ได้แก่เดือนสอง เดือนสี่ เดือนหก เดือนแปด เดือนสิบ และก็สุดท้ายเดือนสิบสอง ซึ่งจะมีวันทั้งหมด สามสิบ วัน การนับเดือนทางจันทรคติจะแตกต่างกับสุริยคติ ก็คือเริ่มต้นนับด้วยเดือนอ้าย ถ้าเดือนของปีสุริยคติก็คือเดือนธันวาคม เดือนยี่ก็คือเดือนมกราคม เดือนสาม เดือนกุมภาพันธ์ เดือนสี่ เดือนมีนาคม เดือนห้า คือเดือนเมษายน เดือนหก ก็คือเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนเจ็ด คือเดือนมิถุนายน เดือนแปด คือเดือนกรกฎาคม เดือนเก้า คือเดือนสิงหาคม เดือนสิบ ก็คือเดือนกันยายน เดือนสิบเอ็ด คือเดือนตุลาคม และสุดท้ายเดือนสิบสอง ก็คือเดือนพฤศจิกายน เด็กๆพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าการนับเดือนตามจันทรคตินับแบบไหน เดือนทางจันทรคตินิยมใช้วันและเดือนทางจันทรคติในการบอกหรือกำหนดวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและวันสำคัญทางประเพณี ตัวอย่างเช่น วันมาฆบูชา จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันวิสาขบูชา จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด แล้วก็วันลอยกระทงจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนั่นเองอ่ะเรามาดูการนับลำดับปีทางจันทรคติของไทย นับเป็นปีนักษัตร รอบหนึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง ปีและมีรูปสัตว์ประจำปีดังนี้ เด็กๆเห็นตัวเลขหนึ่งไหมคะ เราจะเริ่มนับก็คือ หนึ่ง ก็คือปีชวด ปีชวดนี่คือปีอะไรคะ มีใครตอบได้ไหม ปีชวดก็คือปีหนูนั่นเอง สอง ปีฉลูก็คือปีวัว สาม ปีขาลก็คือเสือ สี่ ปีเถาะก็คือปีกระต่าย ห้า ปีมะโรงก็คือปีปีงูใหญ่ใช่ไหมคะ หก ปีมะเสงก็คือปีงูเล็ก เจ็ด ปีมะเมียคือปีม้า แปด ปีมะแมคือปีแพะ เก้า ปีวอกก็คือปีลิง สิบ ปีระกาคือปีไก่ สิบเอ็ด ปีจอ ปีหมาหรือว่าปีสุนัข สิบสอง ปีกุลก็คือปีหมู เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะว่าการนับเดือนปีทางจันทรคติก็คือเป็นการนับโดยถือเอาการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นหลักใช่ไหมคะ การนับวันจะนับเป็นวันข้างขึ้น ข้างแรม วันข้างขึ้นเราจะเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ และวันข้างแรมก็จะเริ่มนับตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำนั่นเอง เดือนในทางจันทรคติจะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ จะมีเดือนคี่และก็เดือนคู่ เด็กๆทราบไหมคะว่าเดือนคู่มีทั้งหมดกี่วันคะ มีใครตอบคุณครูได้ไหมคะว่าเดือนคู่มีวันทั้งหมดกี่วันคะ เดือนคู่จะมีวันทั้งหมด สามสิบ วัน และเดือนคี่จะมีวันทั้งหมด ยี่สิบเก้า วัน เด็กๆเข้าใจไหมคะ ต่อไปคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กทำด้วยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ปีนักษัตรกับรูปภาพให้ถูกต้องพร้อมระบายสีรูปภาพให้สวยงาม สำหรับวันนี้จบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ